สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะเพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายกันนะคะว่าทำยังไงเราถึงจะมีโชคมีลาภแบบคนอื่นเขาบ้างนะคะ ค่ะ เราจะมีหมายเลขให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด 1-5 ค่ะ โดยผึ้งจะเปิดไพ่แบบไลฟ์ให้เลยนะคะ ค่ะ มาดูกันสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1 ผึ้งเลือกหมายเลขอะไรดี <laughs> เอาหมายเลข5ก็ได้ลุ้นสุดท้ายเลยอะมาดูหมายเลข1ค่ะทำยังไงเนาะถึงจะมีโชคมีลาภ หมายเลข1ก็คือไพ่บอกว่าคุณจะต้องมีในเรื่องของการทำบุญทำทานนะคะ เช่นพวกอสังหาริมทรัพย์ กำแพงวัดก็ได้ หรือพวกโบสถ์พวกศาลเจ้าจีนอย่างนั้นก็ได้ค่ะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมดูแลบ้านเรือนต่างๆ ที่บางทีแบบที่ไหนเขาเดือดร้อนเขาต้องการความช่วยเหลือค่ะ จะส่งผลให้คุณมีโชคมีลาภได้ค่ะ ค่ะ มาดูกันในส่วนของใบที่2นะคะ ใบที่2เขาบอกว่า คืออย่างนี้ค่ะ ในเรื่องของโชคลาภของคุณนะคะ มัน มาจากเลข1นะ อาจจะเป็นเลขของสามีภรรยาก็ได้ค่ะ ถ้าคิดจะลองเล่นเนาะ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าจะทำยังไงเนี่ย บางครั้งมันอาจจะมาจากการที่คุณต้องสะสมในเรื่องของความถูกต้อง ในเรื่องของความยุติธรรม มันถึงจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราจะทำอะไรก็ตามอะค่ะ ชั่งตวงในเรื่องของการที่ว่าคนที่เขารับสาร หรือคนที่เขาได้รับเขามีความสุขในสิ่งที่เราให้ หรือสิ่งที่เราพูดออกไปหรือเปล่าจะช่วยส่งเสริมเราในเรื่องของตรงนี้ค่ะ นะคะ ค่ะมาดูกันต่อในส่วนของใบที่3นะคะสำหรับท่านที่เลือก เขาบอกว่าอันนี้นะคะ มันเหมือนคุณจะต้องมีในเรื่องของการไปเรียนรู้ การศึกษาจริงๆมันมีนะ บางทีเขาจะมีเลยว่าถ้าเดือนนี้เลขอะไรมักจะออกหรือว่าช่วงวันที่นี้เลขอะไรเด่น หรือว่าถ้าเกิดว่าหวยออกวันนี้เลขอะไรมักจะออกอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ไปลองศึกษาตรงนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ค่ะในส่วนของใบที่4นะคะ ทำยังไงเนาะโอ้ยรวย <laughs> ตายแล้วสงสัยคงไม่ต้องทำอะไรละถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ อาจจะมีไปจุดธูปขอเลขค่ะ มันจะมีธูปจีนที่เขามีบอกเลขไปลองดูแล้วกันนะคะ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยตามไพ่นะคะ ตายแล้วเพิ่งเสี่ยวเลยนะเพิ่งเลือกใบที่5ใบสุดท้ายใบที่5เอาเป็นใบสุดท้ายของไพ่เลยกัน หยุด <laughs> ดูดิเห็นไหมคนมันไม่มีโชคอ่ะไพ่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วกัน เขาบอกให้เราอยู่เฉยๆค่ะสำหรับคนที่เลือกใบที่5แบบผึ้ง <laughs> ก็คือมันเหมือนกับว่าถ้าบางทีโชคชะตามันยังไม่ใช่ณช่วงนี้แล้วกันนะคะ ก็ยังไม่ต้องไปลงทุนหรือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ หมายถึงว่าถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภนะ เช่นอยู่ดีเฮ้ย แบบอยากเล่นเลขนู้นเลขนี้อะไรเงี้ย ผึ้งก็มองว่าถ้าใครที่เลือกเบอร์ที่5ค่ะ มันยังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะมีโชคมีลาภได้ แต่ถ้าคุณอยากจะทำบุญทำทานอะไรเสริมเนี่ย อ่ะมาดูก่อนคนที่เลือกใบที่5กันจะทำอะไรเสริมดีเพราะไพ่มันขึ้นว่าหยุดเขาบอกว่าดอกบัวค่ะ ดอกบัวถวายพระ หรือถวายพญานาคก็ได้นะคะหรือเป็นพวกเกี่ยวกับน้ำค่ะถวายน้ำก็ได้นะคะจะเป็นน้ำประปาก็ได้หรือบางทีค่าน้ำค่าไฟก็ได้หรือเป็นพวกน้ำดื่มอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะอันนี้สำหรับคนที่เลือกเบอร์ที่5แบบผึ้ง <laughs> ทำเสริมตรงนี้นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะก็คุยเล่นกันสนุกๆนะคะก็ถ้าสนใจดูดวงก็ทักมาได้นะคะนี่ เพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะเริ่มต้น59 บาทค่ะ ก็ถ้าดูครบแบบพื้นดวงแล้วก็ดูในส่วนของคำถามไม่จำกัดเนี่ยก็อยู่ที่เริ่มต้น300 บาทนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะก็ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ